แต่ข่าวต่อมาของเราเหมือนแบบขัด
อืมยังไงอะน้องเอม
feel กันนิดนึงพี่ออมก็คือเปลี่ยนอารมณ์ค่ะคุณเต้ยจรินทร์พรล่าสุดอยู่ดีออกมาประกาศนะคะก็ยุติความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วกับแฟนห้นุ่มอย่างคุณเจโตที่พวกเราก็ตกใจ
ค่ะเปลี่ยนอารมณ์เลยเหรอ ค่ะ โอ ค่ะ ใช่ตกใจสิ
เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำเอาแฟนๆช็อกค่ะประกาศโสดซะแล้วหลังจากตัดสินใจเลิกรากับแฟนหนุ่มนะคะคุณเจโตคือเขาเนี่ยบอกว่าเลิกกันมาเกือบ3
ค่ะ
เดือนแล้วนะแต่ยืนยันเป็นการเลิกรากันด้วยดีแล้วก็ไม่มีปัญหามือที่3ถ้าย้อนไปเนี่ยสองคนนี้เขาเปิดตัวคบกันก็ประมาณปีกว่า
อืมค่ะ ตุลาปีที่แล้วว่ากันแบบนั้นนะคะ
อุ้ย คุณก็แม่นไทม์ไลน์อยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆค่ะเหตุผลเขาบอกว่าเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ที่บางอย่างมันเข้ากันไม่ได้แม้จะพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ตามนะคะสถานะเพื่อนก็เลยเป็นสถานะที่ดีที่สุดในตอนนี้ค่ะส่วนความรักครั้งต่อไปเนี่ยคุณเต้ยก็บอกว่าไม่ได้ปิดใจนะแล้วก็ยังหวังว่าจะได้เจอคนดีๆมาเป็นคู่ชีวิตค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โสดซะแล้ว ใช่โสดอีกแล้ว คือพอเราโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็อาจจะดี คือจริง ๆ แล้วอ่ะพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็เหมือนแบบแต่พอคุยไปเรื่อยๆมันมีความเป็นแบบ feel friend อะไรอย่างเงี้ยเลย keep relationship นี้เป็นแบบเป็นเพื่อนดีกว่า มันก็จ่อยอยู่แล้วค่ะ เวลาที่แบบเราจะต้องจบความสัมพันธ์หรือว่ามันแบบว่ามันไม่เป็นไปในทางนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเต้ยว่ามันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของเต้ยมากกว่าค่ะ ไม่ได้หมายความว่าพอเราเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งเดิมมันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีอะค่ะ มันเป็นสิ่งดีตลอดแต่ว่าเต้ยก็คิดว่าเออแต่ละเรื่องในชีวิตมันก็พาเราไป คือเต้ยอะ ก็คงต้องใช้เวลาดูสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีคนพูดหลายคนกับเต้ยว่า ถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมากเลยอะไรเงี้ย ก็รออยู่ค่ะรออยู่ รอดูอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ แต่ก็เชียร์ให้หนุ่มมีความรักที่ดีด้วยนะคะ
ติดตาม PPTVHD36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย